เหตุเพลิงไหม้รถหรูปอร์เช่ที่โชว์รูมเสียหายเป็นล้าน ในวันที่ 24 พฤษภาคม 67 เวลาประมาณ 13:42 น.เหตุการณ์เพลิงไหม้ที่ระหว่างตรวจสอบของรถหรูปอร์เช่ได้เกิดขึ้นที่หน้าโชว์รูมบนถนนศรีนครินทร์ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นเหตุระทึกใจอย่างใหญ่ในวงการรถยนต์และสายตาผู้สนใจทั่วไป เหตุการณ์นี้ถือเป็นเหตุเพลิงไหม้รถหรูอันนับถือได้ว่าน่าสะพรึงกลัวเมื่อเพลิงไหม้คลุมเครือ และทำลายทั้งบริเวณข้างและหลังของรถจนเกิดความเสียหายอย่างหนักราคาของแต่ละคันรถหรูนั้น ไม่สามารถประมาณได้ง่ายๆ แต่ต้องคำนึงถึงความเป็นรถหรูและการพัฒนาเทคโนโลยีในตลาดปัจจุบัน ซึ่งมูลค่าเช่าซื้อหรือราคาขายของรถหรูปอร์เช่สามารถกล่าวได้ว่ามีราคาล้านล้านบาท แต่โชคดีที่สุดในเหตุการณ์นี้คือไม่มีการลุกลามของเพลิงไปยังรถหรือสิ่งแวดล้อมใกล้เคียง ซึ่งเป็นผลมาจากความรวดเร็วในการประสานงานของกองบังคับการตำรวจจราจร ซึ่งได้สาธารณะให้ความร่วมมือในการควบคุมเหตุการณ์นี้ โดยสามารถยับยั้งเพลิงไว้ทันทีและป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะนี้กำลังมีการสอบสวน เพื่อหาสาเหตุของเหตุการณ์นี้ว่ามาจากปัจจัยใดบ้าง โดยทางเจ้าหน้าที่ได้รับการสนับสนุนจากสื่อและประชาชนทั่วไป เพื่อความปลอดภัย และความเป็นธรรมในการสอบสวน อันมีความสำคัญในการป้องกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต